วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ครับ
สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ
ครับผม
ตอนนี้กำลังอยู่กับใบตองใบตองใบตองนะคะวันนี้เราก็
สถานที่ยังไม่บอกครับ ที่กรุงเทพครับเตรียมงานไว้นานมากเพราะว่า
ตอนนี้กำลังนั่งทำเก
แผนที่วางไว้ก็คือให้ทุกอย่างเสร็จ
็ดอะไรก็ไม่รู้อะค่ะพอดี คนแก่แถวบ้าน
ก่อน เยอะๆว่า
คุณยายเขาให้ทำตัวนี้ให้อ่ะ
เลือกเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็
เมื่อคืนก็นั่งเหลาแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเป็นตัวเอส
ช่วงนี้ก็ชิวๆครับตะเวน แจกการ์ดผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าอยากจะแจกด้วยตัวเองงานก็จะเกือบร้อยครับ
หรือว่าเป็นงูจงอางหรือว่าเป็น งูอนาคอนดาดีเนาะตอนนี้อยู่บนที่นอนนะคะ ก็เพิ่งตื่นไปกินข้าวมาดูสภาพโทรมมากยังไม่อาบน้ำเลย
พิธี ใช่ ตอนแรกเนี่ยอยากจะแบบเล็กๆถึงเล็กมากเลยครับเพื่อนผมจริงๆแล้วเนี่ยก็มีไม่ถึง10
ตอนนี้กำลังอยู่กับลูกสาวนะคะ
คนด้วยซ้ำจริงๆญาติผู้ใหญ่ฝ่ายผมก็
ลูกสาวเพิ่งไปแข่งบายศรีได้ที่หนึ่งมาค่ะ ก็
ไม่ถึง 20 คนครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่า
นางกำลังยกนมให้ยกนมตัวเล็กๆว่าจะสั่งนางทำสัก 5,000 ตัวเพื่อจะทำคีบหาง
บางคนหรือสื่อบางท่านนะครับที่ ไม่ได้เชิญนะครับเพราะว่า
คีบหลังคีบหลังหรือคีบหางนี่แหละค่ะ
งานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล็กแล้วก็กลัวที่จะ
เมื่อคืนก็นั่งทำเกตไปได้อุแบบกระมังยังไม่ลดเลยอะตั้งเยอะนะคะ
ต้อนรับไม่ดีพอ มีแฟนครับขอแต่งงานไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับมัน
ก็จะนั่งทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มกว่าจะได้นอนนะคะ ว่าสักประมาณบ่ายโมงก็จะนอนพัก
ดื้อๆครับจริงงานของเราก็คือ เรียบง่ายถึงง่ายที่สุดสินสอดแล้วครับ
แต่ก็ หนีไม่พ้นจริง ๆ กับใบตองอะค่ะ
มีไม่เยอะครับก็มั่นใจครับมั่นใจครับประทับใจ
เดี๋ยวขอตัวทำงานต่อนะคะเดี๋ยวค่อยติดตามชมว่ามันจะออกเป็นมารูปร่างยังไงดี
ก็คิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ครับ
เดี๋ยวจะอัพให้ดูตลอดนะคะ บ๊ายบายค่ะ
คือไม่ได้เป็นแล้วครับ